ต่อไปเชิญท่านณัฐวุฒิ ตามด้วยท่านเกษมสุภรานนท์นะครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมณัฐวุฒิ กองจันดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชาวบ้านเลือกมาจังหวัดหนองบัวลำพูเขตสามพรรคเพื่อไทยขอหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับเป็นเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามห้าสองของพี่น้องอำเภอสุวรรณคูหาช่วงระหว่างบ้านหนองเหลืองไปยังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งหลายคราวในเวลากลางคืน โดยเฉพาะบริเวณแยกทางไปบ้านนาคำน้อยตำบลกุดพึ่ง และบริเวณตลาดนัดคลองถมข้างปั๊มน้ำมันบางจากกระผมจึงขอฝากไปยังกรมทางหลวงได้โปรดขยายถนนหรือติดตั้งไฟฟ้าส่องแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับ เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องน้ำในการใช้อุปโภคของพี่น้องชุมชน คลองเจริญตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหา ซึ่งชุมชนดังกล่าวครับ ใช้ ระบบสูบน้ำ จากอ่างเก็บน้ำห้วยโซ่มาเป็นเวลานาน จึงทำให้ระบบสูบน้ำชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลาเป็นเหตุให้น้ำประปาที่พี่น้องประชาชนนำมาใช้อุปโภคบริโภคนั้น ขุ่นตกตะกอนบางครั้งนำมาใช้อาบก็เกิดอาการคันตามผิวหนังตามร่างกายเป็นอันตรายต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก กระผมจึงขอฝากปัญหาความเดือดร้อนนี้ไปยังทางสำนักงานจังหวัดหนองบัวลำพู ทางการประปาส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทยและ กรม ทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้โปรดช่วยเหลือแก้ไขปัญหาก่อสร้างใหม่ปรับปรุงหรือจัดหาแหล่งน้ำใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณและขอสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับ